นี่คือความรักความเมตตานะคะ วันนี้ก็สิได้ผูกเอาขวัญลูกขวัญหลานนะคะครบ2 ปีที่ได้มาร่วมใช้ค่าบ้านเสียงวิหกหลังนี้ ที่เป็นมากกว่าบ้านพักหมอลำนะคะที่เป็นมากกว่าบ้านหลังหนึ่ง แต่เปรียบเสมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง นะคะที่คอยตักเตือนให้กำลังใจ สั่งสอนในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ตามวัยของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่อาจจะดื้อบ้าง ไม่ฟังบ้าง นะคะแต่ก็เป็นตามวัยของเขา ด้วยความรักนะคะของครอบครัวเสียงวิหก ไม่ว่าจะเป็นพ่อออสแม่แตง นะย่าหอยย่าลำพ่อนกย่านุ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีความหวังดี ต่อน้องอ๊ะอาย คนนี้เป็นอย่างยิ่งมากที่สุด เพราะเขากำลังเรียนรู้ เป็นผ้าขาวบาง ที่ยังไม่แปดเปื้อน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เขากำลังเติบโต แฟนเพลงแฟนคลับ คอย support ให้กำลังใจ อย่างต่อเนื่อง ถือว่า เป็นความโชคดีของน้องมากๆจากเด็กสาวคนหนึ่ง จากจังหวัดมหาสารคาม ที่ไม่มีใครรู้จัก แม้แต่ชื่อ แม้แต่นามสกุล แต่เมื่อได้มีโอกาสก้าวขึ้นสู่เวที หมอลำเสียงวิหกโดยการผลักดันของบอสนก และทีมผู้บริหารทุกท่าน น้องก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
พ่อแอบอวยพรให้ลูก เจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อ ทุกความสำเร็จ ที่ลูกได้รับ พ่อแอบชื่นชมมาตลอด ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมา ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของลูก มาตลอด ขอให้ลูกรักษาหน้าที่แบบนี้ตลอดไป และก็มีคนฮักคนเมตตาลูกจั่งซี้ตลอดไป ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงดังๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
พี่ดล ผูกแขนให้น้องหน่อยลูก
พี่ดล ถือว่าเป็นพี่จ๋าคนแรกๆเลยก็ว่าได้ นะครับที่คอยดูแล support น้องมาตลอด2 ปี อวยพรน้องแน่พี่ดลจ๋า
ครับ อ้ายก็ ขอให้อีหล่า ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่อีหล่าคิดไว้ครับ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นเด็ ด็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เป็นที่น่ารักของทุกคนของพี่ๆแม่ๆในวงตลอดไปครับ
น้ำตา
พี่ลีโอครับ
พี่ลีโอค่ะเรียนเชิญค่ะ
พี่ลีโอ
พี่ลีโอเชิญนะคะเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ น้ำตาวันนี้คือน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ นะคะของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง เติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกความ support ที่มอบให้กับเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้
มามีตู่ครับ เชิญ